เอาละสวัสดีนะครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel PunzaHoney นะครับ อยู่กันอีกครั้งกับเกม Bloons TD ภาค 6 นั่นเอง โอ้โห อีเวนต์โผล่มามากมายมีบอสมาด้วยนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันดีกว่า ตอนนี้ถ้าจะให้สู้บอสเลย ผมอาจจะยังไม่พร้อม เพราะฉะนั้นเรามาลุยเจ้า challenge อันนี้กันเพื่อฝึกปรนตัวเอง ฝึกปรือ ฝึกวิชาตัวเองในช่วงนี้ไปก่อน โอ้โห มีให้เล่นตัวใหม่ด้วยผมยังไม่พร้อมเลยอะกดด่านนี้น่าจะปกติ 1-50 เหมือนเดิม แต่เป็นแบบ medium โอ้ เลือกเขาล็อกสายมาบ้างครับ การเงินก็ ไม่มีการเงิน เพราะฉะนั้นต้องใช้อย่างชาญฉลาด ทุกหน่วยทุกสตางค์ต้องใช้อย่างดีเลยครับ แต่โชคดีที่มีฮีโร่ที่สามารถโจมตีตัวเหล็กได้ เพราะฉะนั้นก็น่าจะช่วยได้ ผมว่าช่วยได้เยอะเอาเรื่องอยู่นะ เริ่มมาไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับ วางฮีโร่ไปก่อนก็เป็น option ที่ดีที่สุดแล้ว ผมจะลองวางฮีโร่ไว้หน้าสุดเลยครับ แต่ถ้าวางไว้หน้าสุดเวลาเจอตัวพังตัวมาจะลำบากหน่อย ใช่ เพราะว่าด่านเนี้ยผมเห็นแล้วล่ะว่าตัวพังตัวผมต้องต่อสู้ด้วยเรือดำน้ำครับ ต้องต่อสู้ด้วยเรือดำน้ำเพราะว่าเฮ้ยเจ้านี่ใช้ Signal Flare ก็ได้แต่ Signal Flare กว่าจะสร้างได้นะมันนานตัว wizard ล็อกสายล่างไว้เพราะฉะนั้นตีพังตัวไม่เป็น หลายตัวถูกล็อกในเรื่องของการตีพังตัวไว้ครับ ถ้าเราไม่แก้ในจุดนี้เราแพ้แน่นอน งั้นผมวางไว้ประมาณตรงนี้แล้วกัน เวลาการกด skill มันก็จะช่วยได้ด้วย แล้วก็เรือดำน้ำก็ได้ด้วยเหมือนกัน ตำแหน่งนี้โจมตีได้มากกว่า เราวางไว้ประมาณนี้เพื่อ เฮ้ยไม่ได้ ถ้าเราวางไว้ชิดเกินไปเดี๋ยวการโจมตีของผม แผนการโจมตีของผมจะเสีย อ่ะ ผมวางเข้าปรับเป็น last ไว้ครับ แล้วก็เรื่องของไฟจุดผมเน้นหน้าก็ได้ แล้วก็ Dart Monkey ตัวนี้จะซื้อฟรี 1 ตัวแรก ผมวางไว้ข้างๆเขาอ๋อประมาณตรงนี้อ่ะเท่านี้น่าจะป้องกันได้ระยะยาวประมาณหนึ่งนะ ผมอยากให้ฮีโร่โจมตีเป็นเส้นตรงครับ เพราะว่าเฮ้ยผม auto start ไว้ค้างไว้ตั้งแต่คราวก่อนผมอยากให้โจมตีเป็นเส้นตรง เพราะเวลาเจอบลูนจำนวนมากอะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะโดนต่อเนื่องแน่ๆ อธิบายไม่ถูก แต่เดี๋ยวทุกคนจะเห็นภาพครับ ถือว่าโจมตีได้ดีนะ Dart Monkey นั้นก็คือว่าตัวเสริมเผื่อเอาไว้ เนี่ยพอเจอแบบหนักๆประมาณอย่างเงี้ย มันจะโอเคไง อ่ะผมว่าผมสามารถที่จะสร้างเรือดำน้ำได้แล้ว เอ้ยผมว่าเรือดำน้ำถ้าผมมาวางไว้ตรงนี้ก็ไม่เลวนะ เนาะ เอาละผมวางไว้ตรงนี้ดีกว่า แล้วเราก็ต้องอัพสายบนครับ เพื่อให้ ทำลายพรางตัวได้เร็ว แล้วก็ช่วยการโจมตีเบื้องต้นได้ค่อนข้างโอเคด้วย โดยรวมถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดี การเงินด่านนี้ไม่มีให้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นลงให้ดีๆเลยครับ เสียดายตัวใหม่ เสียดายตัวใหม่จริงๆ เดี๋ยวค่อยว่ากัน วันไหนได้เดี๋ยวผมทำให้ดูแน่ๆ อ๋อ ผมเห็นคอมเมนต์ในคราวก่อน เห็นมีการพูดถึงว่าอยากให้ทำตัวพารากอนด้วย จะอธิบายยังไงดีล่ะ คือตอนนี้ ถ้ามันเป็นด่านที่ผมสามารถสร้างตัวเอ้ย คราวก่อนผมก็สร้างนี่ <laughs> คราวก่อนผมก็สร้าง ใช่ใช่ใช่ เอาขึ้นมาก่อน เอาขึ้นมาช่วยโจมตีก่อน ยังไม่เจอตัวพังตัว ไอ้เจ้าตัวเรือดำน้ำครับ ถ้าเราเอาจมมันลงไปอะครับ มันไม่มี damage นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น tier 3นะ เขาจะยังไม่มี damage เขาจะทำให้ตัวพังตัวเนี่ยกลายเป็นไม่ใช่พังตัวครับ แต่เนื่องจากว่ายังไม่ใช่ เราเอาเขาขึ้นมาก่อนจะดีกว่า ให้ช่วยโจมตี <coughs> บางทีการที่เราอัปเกรดขั้นระดับไปอย่างเงี้ย มันทำให้ mechanic การโจมตีของตัวนั้นๆมันเปลี่ยนไปด้วย เราต้องดูให้ดีๆครับ ตอนนี้ผมจะเก็บตังค์เพื่อซื้อเรือดำน้ำให้กลายเป็น tier 4ไปเลย เพราะว่าถ้าเขาเป็น tier 4แล้วเนี่ย การโจมตีพวกบลูนธรรมดา ลูกโป่งธรรมดาเนี่ย มันจะดูดีมากขึ้นเยอะ แล้วก็ขยี้ตัวพรางตัวไปพร้อมๆกันเลยครับ 2,300 เก็บตังค์ไม่นานขนาดนั้น ผมกำลังคิดอยู่หลังจากเรือดำน้ำนี่ผมควรจะสร้างตัวอะไร เพราะว่าการเงินของเราเนี่ยมันก็นะ โห เรือดำน้ำโจมตีดีมากเลยเมื่อกี้ เพราะว่าเขามีความสามารถในการโจมตีเป็นแบบ ติดตามนิดๆหน่อยๆ เพราะฉะนั้นถ้ามันหลุดอะไรไปได้บ้างก็ กระสุนมันอาจจะหวนกลับไปโดนมันได้ เอาล่ะ ใกล้จะ 2,300 แล้วครับ จบด่านนี้น่าจะได้ เราก็จะสามารถซื้อ Bloontonium Reactor ได้ครับ แล้วก็ให้จมด้วยนะ ถ้า Bloontonium Reactor เราไม่ให้จมลงไปนี่เหมือนกันครับ มันจะ <laughs> ห่วยแตก เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะซื้อตัวนี้ทำไมอะเนาะ แล้วผมเอา Heat Prop ด้วย นี่ เท่านี้ก็แข็งแกร่งแล้ว เรื่องการโจมตีพรางตัวไม่น่าจะใช่ปัญหากับผมอีกต่อไป ตอนนี้ การป้องกันแค่นี้ไม่สามารถสู้ด่าน 40 ได้ เราต้องหาตัวต่อสู้กับด่าน 40 ครับ เน้นเลย เวลาเราวางมาแล้วเราจะรู้ครับว่าทีมเรามันขาดอะไร เราต้องปิดในจุดไหน โอ้ เจ้านี้ก็น่าสนนะเนี่ย Perma Charge เนี่ย ผมไม่ค่อยได้ใช้เขาเท่าไหร่ สนใจเหมือนกันนะ ลองดูดีกว่า ตำแหน่งนี้ผมว่าน่ารัก โอ้โห พวกตัวสีแดงอะไรอย่างงี้นะ ไม่มีทางได้กินเราแน่นอนครับ ตายอยู่ตรงนี้ทุกตัวครับ แล้วถ้ามันรอดมาได้ครับ ผมเตรียมการเอาไว้แล้วครับ เดี๋ยวอัพเป็น tier นี้การโจมตีก็จะดีมากยิ่งขึ้น ตีตัวเหล็กได้ด้วย เพราะฉะนั้น จริงๆตัวเหล็กธรรมดาผมไม่กลัวนะ แต่ DDT อ่ะ ตัว DDT เนี่ยแหละ ระดับสูงอ่ะมันจะสร้างปัญหากับเราได้อ๋อมีนิดนึงด่านนี้ให้วิลเลจมา ถึงแม้ว่ามันจะเป็น glow blocker หรือว่าไม่มีการ buff ใดๆทั้งสิ้น แค่เราวางวิลเลจเข้าไป มันจะเพิ่มวงการโจมตีให้กับทุกคนได้ เพราะฉะนั้นไอ้เจ้าเรือดำน้ำของเรานะ ตอนนี้ที่มีวงประมาณนั้น เขาก็จะเพิ่มมาครอบคลุมถึงตรงซ้ายตรงนี้ได้ด้วย ผมว่า ยิ่งวงกว้างก็ยิ่งดี และอีกนิดนึงฮีโร่ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าการ buff ของเขามันถึงเรือดำน้ำตัวนี้หรือเปล่า ก็ไม่แน่นะ โหเรือดำน้ำตอนนี้นี่แบบกินขาดเลยครับ กินขาดจริงๆ คุณแบกไปเลย ช่วงนี้เท่านั้นนะ เขาจะแบกตัว ถ้าเน้นจำนวนมาเรือดำน้ำกินขาด แต่ว่าถ้าเน้นคุณภาพมาตัวเดียว แม้กระทั่งพวกเซรามิกก็ตามอ่ะ ก็อาจจะเหนื่อยหน่อย เพราะฉะนั้นเราเลยต้องเตรียมการอย่าง turbocharge เอาไว้ครับ อ๋อระยะโจมตีของเจ้านี้น่าจะสูงขึ้น โอเค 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 ทุกอย่างถูกวางแผนมาเป็นอย่างดี <laughs> ไม่กลัวเลย ใกล้ได้แล้ว ผมต้องอัพไว้ก่อนเพื่อ cooldown skill ครับ cooldown skill มันมี จะได้ใช้ในด่าน 40 ได้แบบสบายใจ และการโจมตีของเขาตอนนี้นี่ถือว่ายอดเยี่ยมมาก ยอดเยี่ยมมาก ถ้าผมแค่กด skill นี้น่าจะฆ่าได้หลายตัวอยู่ ถือว่าเป็น combo ที่ใช้เนี่ยตัวเซรามิกมันจะรู้สึกว่ามีปัญหานิดหน่อย ผมปรับเป็น strong ดีกว่า เพราะว่าถ้าเป็นตัวเล็กๆมาไม่น่าจะน่ากลัวเท่าไหร่ แล้วเดี๋ยวผมต้องหาตัวป้องกันการหลุดเอาไว้บ้าง มาละ 40 ผมใช้ skill เลย <laughs> สบายครับ ถ้าป้องกันตัวหลุดเหรอ ผมก็เล็งๆมองอย่าง Super Monkey เอาไว้นะ เพราะว่าถ้าเราวาง Super Monkey ไว้สักประมาณบนเนี้ย ข้างปกติถ้าเราวางข้างล่างมันจะมีสิ่งกีดขวางที่มันบังเราได้ใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเราวางบนนี้นะครับ มันจะถือว่าสิ่งกีดขวางไม่มีครับ ถ้าผมสร้าง Super Monkey tier 5บนนี้ได้นะ หลังจากนี้ผมไม่สร้างแล้ว ผมสร้าง Super Monkey tier 5เลยอ่ะ ผมว่าการป้องกันของเราจะดูดีมาก แต่มันค่อนข้างแพง เราต้องคิดดีๆก่อน แต่ผมว่าไม่เลวนะ หรือผมอาจจะแพ้เพราะ Super Monkey ตัวนี้ก็ได้ แต่ผมจะลองดูครับ ช่วงเงินประมาณด่าน 40 ไป 50 จะเป็นช่วงที่แต่ละด่านให้เงินเราค่อนข้างเยอะเยอะมาก ใช้เงินช่วงนี้ให้ดีๆ ถ้าเราป้องกันดีแล้วอ่ะซื้อ banana farm หรือว่าหาเงินเพิ่มซะ แต่ด่านนี้ไม่มีการเงินเพิ่มเติมให้กับเรา เพราะฉะนั้นก็ ตัดทิ้งไปเลย <laughs> ผมบอกแล้วตัวเซรามิกจะเป็นปัญหากับเรา เซรามิกเป็นปัญหากับเราจริงๆ ต้องหาวิธีสู้ ถ้าเขาให้ sniper มาด้วยนะ เซรามิกนี่จะกลายเป็น เรื่องตลกขบขันของผมเลย แต่เนื่องจากยังไม่มีก็ไม่เป็นไร ผมว่า Super Monkey ตัวนี้การโจมตีค่อนข้างครอบคลุม เดี๋ยวเราอัพเป็น tier 5ได้จะยิ่งเจ๋งกว่านี้ ถ้าผมสามารถนะ ถ้าผมสามารถ เพราะมันแพงครับ แค่เซรามิกยังจะแบบว่าเกือบจะไม่ไหวเลย โอ้ฮีโร่ตีถึงตรงนี้ แต่นะการมี Super Monkey ผมก็คำนวณเอาไว้แล้วว่าจะต้องมีบ้าง เพราะ แค่นี้กับการโจมตีระยะสั้นๆแค่นี้มันปิดได้ไม่หมดหรอกมันต้องมีเสริมผมว่าผมอัพ Grow Blocker ขึ้นมาเลยดีกว่า ผมลองไม่กด skill เจ้านี่ในตาเมื่อกี้ดูเพื่อเช็คดูว่า จะไหวไปได้ถึงไหนถ้าไม่มีปัญหาเรื่องการสู้กับโมแอปนะ ผมเก็บ skill ไว้กดกับ BFB ถือว่าได้เราชนะการต่อสู้แบบธรรมดาแต่แน่นอนเราจะไปให้ถึงด่าน100กันเพื่อเก็บ Insta Monkey ไปด้วยครับทุกๆคนถ้าเล่นเนี่ยพยายามเล่นให้ถึงด่าน100ไว้นะถ้าไม่ได้แบบว่าซีเรียสอะไรมากเล่นถึงด่าน100ครับ Insta Monkey มันฟาร์มได้ มันฟาร์มเก็บเอาไว้ ใช้ในด่านที่แบบว่าลำบากจริงๆแต่เท่าที่เล่นมาผมก็ไม่ค่อยได้เจอด่านนะเอาไว้ใช้กับด่านบอสครับ เอาไว้ใช้กับด่านบอสอันนี้ผมลองดูโอ้สบายๆครับ สบายๆเดี๋ยวรออัพ Tech Terror การที่ผมไม่อัพอย่างอื่นก่อนแล้วแบบรออัพ Tech Terror ก็เพราะว่า ตัวนี้มันโจมตีเหมือนจะดีก็จริงนะแต่ว่าเขาตีเหล็กไม่เป็น แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่เราทำให้เป็น Tech Terror ปุ๊บอะ ระยะตีความมี skill กดอะไรอย่างเงี้ยมันจะไว้ใจได้มากกว่านี้เยอะอีกอย่างผมไม่จำเป็นต้องอัพ Laser Blast เพื่อต่อสู้ได้ดีไปกว่านี้ผมว่ามันโอเคอยู่ การป้องกันโดยรวมของผมไม่ได้ติด ฮ่าฮ่ายังสบายสบายเลย สบายครับตอนนี้ยังถือว่าชิลมากถ้าเอาบลูนธรรมดามาไม่เป็นเซรามิกมันจะตายตรงนี้เสมอสูงสุด สองตัวติดกันแต่ไม่น่ามีปัญหาโอเคโอเคโอเค โอเคใกล้ได้แล้วด้วย 25,000 วันนี้มี 23,000 ชิวๆสบายๆครับ อ้อผมขอแจ้งนิดนึงวันนี้ผมอาจจะลงคลิปช้าลงหน่อยคลิปของวันนี้จริงๆผมควรลงตั้งแต่ตอนเช้าแต่ว่าผมจะลงช่วงเย็นให้นะ เพราะว่าเวลาไม่ค่อยพอครับ ต้องขออภัยอันนี้ผมก็ตื่นเช้ามาแล้วก็นั่นเลย <laughs> ตัวเหล็กพังตัวเละครับเรือดำน้ำแบกโลกนี้ไว้ครับด่านนี้เรือดำน้ำแบกไว้ครับ ผมว่าไม่ต้องกดก็ได้เพราะว่า Super Monkey แข็งแกร่งแล้วแต่กดเพื่อเช็คพลังของเจ้าโหสบายเลยถ้ากด skill นี่สบายขึ้นเยอะ หลังจากที่ผมอัพไปเจ้า Plasma Blast เสร็จเนี่ยเดี๋ยวผมจะเก็บเงินยาวๆดู ผมจะเก็บเงินยาวๆเพื่อดูว่าผมจำเป็นที่จะต้อง ผมจะเก็บไม่ผมจะเก็บเงินได้มากขนาดไหนผมจะเก็บสามารถซื้อ tier 5 Anti Balloon ได้ไหมหรือผมจะอัปเกรด Perma Charge ครับ เพราะ Perma Charge นี่ก็ มันจะทำให้การกด skill อะติดตลอดเวลาครับ แต่ถ้าเรากด skill มันจะโจมตีเร็วขึ้นอีกครับ โอ้โห กองทัพเซรามิกโดน Super Monkey ปุ๊บละลายครับ ต่อให้หลุดผมว่าก็น่าจะเอาอยู่อยู่นะ <laughs> มันทำอย่างนี้กับผมเนี่ยผมรู้สึกกังวลนะ ถ้าการป้องกันเราไม่พัฒนาไปมากกว่านี้ผมว่าอาจจะเป็นปัญหาได้ ถ้าเราไม่พัฒนาการป้องกันผมว่าเป็นปัญหาแน่ งั้นเก็บตังค์ไปก่อนจนกว่าด่านไหนที่ผมรู้สึกว่าแบบมันไม่ได้จริงอุ๊ยอันนี้ให้เล่นสายบนได้ อ๋อเราใช้วิสาสายบนได้เหมือนกัน ใช่ วิสาเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนมากเพราะวิสาสายบนเขามีความสามารถในการทำลายพรางตัวครับ วิสาสายบนเขาไม่ได้เขียนความสามารถอะไรไว้มากแต่ให้จำเอาไว้ว่าไม่ว่าเราเล่นวิสาสายบนปุ๊บนะเขาจะได้ skill ของ tier 3ของอันที่เหลือเนี่ยมาด้วย เพราะฉะนั้นเขาจะได้ skill Shimmer ครับเพื่อทำลายพวกที่เป็นพรางตัวได้หมดเลย ถือว่าเป็นอะไรที่มีผมว่าก็ดีนะแล้ว Wizard tier 5สายบนเนี่ยช่วยการป้องกันได้ดีมากเป็นหนึ่ง choice ที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ผมวางไว้ประมาณตรงนี้เพราะว่าวงทำลายของเขาอ่ะมันมีวงอยู่ แล้วก็เป็นตัวที่โจมตีได้ค่อนข้างดีมากเลยผมเอาไฟย้ายมาตรงนี้ตัวหนึ่งครับ เปลี่ยนตำแหน่งนิดหน่อยเผื่อว่าเนี่ยพอเป็นพวกตัวเซรามิกมาเขาก็จะได้โดนเผาในจุดนี้ผมย้ายนิดนึงผมรู้สึกว่าประมาณตรงนี้น่าจะดีกว่า โอเค ถ้าการจะอัพ 35,000 จาก ไอ้เจ้า Perma Charge ตัวนี้เนี่ยนะผมว่าเราลงทุนไปอัพ tier 5กับเจ้า Wizard ดีกว่า ตอนนี้ Wizard ยังตีเหล็กไม่เป็นแต่รอให้เขาเป็น tier ที่สูงกว่านี้ก่อนเถอะเดี๋ยวดูเรื่องนะ คือตีธรรมดากระสุนฟ้ากระสุนม่วงๆของเขาอะตีเหล็กไม่เป็น แต่มันจะแอบมีลูกไฟของ skill tier 1ของอันเนี้ยอยู่ด้วยแต่ถ้าอัพอันนี้เราไม่มีปัญหาละ 32,000 ผมเอา Archmage ดีกว่าเก่งกว่า ผมว่ามันเสริมการป้องกันให้กับแบบโดยรวมได้ดีกว่าเนาะเก็บกันยาวๆครับตอนนี้ยิ้มๆครับ ผมต้องการตัวทำลายพวกเรือบินที่ดีงั้นผมปรับออกตี strong อยู่แล้วโอเค การปรับการโจมตีต่างๆจะสังเกตว่าผมเน้นไปที่ตัวแข็งแกร่งทั้งนั้นตัว strong อ่ะเพราะว่าถ้ามันเป็นก้อนเซรามิกออกมาผมไม่กังวลไง ตีไปตีเข้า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 ไปโอเค การป้องกันโดยรวมดีครับ ดีเลยแหละ ดีแบบลุ้นๆ เดี๋ยวด่าน 80 COMG นี่ผมจะไม่ ลองไม่กด skill ดู จริงๆผมมี skill ทุกอย่างเลยนะผมมีของฮีโร่ผมมีของ Super Monkey ผมมีของไอ้ บูมแรงแต่ว่าผมจะลองไม่กดดู สู้ด่าน 80 ถ้าด่าน 80 ผ่านสบายโดยที่ไม่กดผม วางใจได้ประมาณหนึ่งเลยล่ะ <coughs> โอเค โดยรวมไม่ติด โดยรวมไม่ติด ด่านนี้นะเขาแสบมากเลยนะ ที่เขาแบบล็อกการเงินของผมไว้อะถ้าเขาไม่ล็อกการเงินของผมให้ผมใช้การเงินได้แบบเต็มที่นะ ผมจะสร้างอะไรได้มากกว่านี้ เยอะมากๆครับ โอเค เน้นไปที่ BFB ซะ ด่านนี้อาจจะต้องกด skill ฮะ ผม slow down ไว้หน่อยดีกว่า โอ้ ไม่จำเป็น <laughs> ผมไม่จำเป็น ตอนนี้มีเงิน 15,000 แล้ว เราเก็บเงินอีกประมาณเท่าตัว ผมก็จะได้ละอัคเมด โอ้มีหลุดเหรอเนี่ย อ๋อ แต่ถ้าเป็นเหลือบูนธรรมดาที่ไม่ใช่เซรามิกแล้วซูเปอร์มังกี้เอาอยู่แบบสบายๆ ตอนนี้ผม all in มาที่แบบโซนข้างหน้าเยอะไปนิดนึงเหมือนกันนะ แต่ก็ไม่เป็นไร ได้เสียงวึ้งวึ้งไหม มันคือตัวสีม่วงครับ ตัวสีม่วงเนี้ย อันนี้อาจจะต้องกด skill ไม่ต้อง ตัวสีม่วงอ่ะ ตัววิสามันยิงไม่ได้ เพราะมันเป็นตัวเวท เรือดำน้ำเลยสำคัญเนี่ย คุณโชคดีนะที่ด่านนี้เขาให้การเงินผมไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมาย ผมเลยสร้างต่อสู้พวกบลูนพวกนี้ได้ไม่มากขนาดนั้น คุณโชคดีนะพวกบลูน เขาให้ผมแสดงความโหดเหี้ยมได้ไม่เต็มที่นะ แต่ผมก็จะทำให้เต็มที่เหมือนกัน อันนี้แบบเสริมเหล็ก เสริมเหล็กยังไม่รอดอ่ะ งั้นด่าน 80 ก็ไม่น่ารอดเหมือนกัน เพราะว่าตามหลักของผมผมว่า 79 ยากกว่า 80 อีก แต่ว่าเจ้านี่มันตัวเดียวไง เวลาเราเน้นตัวที่แบบว่าโจมตีเป็นกลุ่มอะไรเงี้ย พอเจอด่านตัวเดียวแบบเนี้ยมันจะไม่ค่อยได้ผล รอให้มันแค่พังมาจากอันนี้ก่อนเท่านั้นแหละ ผมจะลองไม่กด skill อย่างที่บอกเนี่ยพอพังปุ๊บมันจะง่ายขึ้น แต่ก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะเนาะ โอ้น่ากลัวจัง อ่ะฮะ สวยงาม เดี๋ยวรอพิศาจ tier 5ก่อนเถอะ ผมเริ่มกด skill ช่วยบ้างดีกว่า ผมก็ไม่อยากเสียชีวิตเร็วนะครับ ผมอยากอยู่ต่อ โอเคได้ละ tier 5แล้วครับ การโจมตีน่ารักขึ้น damage รุนแรง BFB พังอย่างเร็ว พังเร็วขึ้นมาก เดี๋ยวเรากลับไป perma charge ดีกว่า เซรามิกก็ยังเป็นตัวที่น่ากลัวเสมอเลยนะ ทุกคนเวลาเล่นเกมนี้นี่ ความน่ากลัวของเกมนี้จริงๆมันคือเซรามิกนะสำหรับผมอะ มันคือไอ้นี่แหละไอ้ก้อนนี้แหละที่เรากำลังสู้อยู่เนี่ย คือในทุกๆ BFB พวกเรือบินทั้งหลายอะครับ แม้แต่จะสีอะไรก็ช่าง ข้างในมันจะยัดเซรามิกเอาไว้ในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งอยู่แล้ว อย่าง BFB เอ้ยเอาโมแอปก่อนแล้วกันสีฟ้ามันมีเซรามิกอยู่ 4 ตัว เวลามันพังนะ เจ้า BFB เนี่ยเวลามันพังมันออกมาเป็นเจ้า โมแอปใช่ไหมล่ะ ซึ่ง <laughs> โมแอปเวลามันพังมันก็ออกมาเป็นเซรามิกไง มันก็คือมันมีเซรามิกตลอดนะครับ ต้องระวังในข้อนี้ อ๋อแล้วถ้าเรือบินมันเป็นแบบเสริมเหล็กเซรามิกข้างในจะเป็นเสริมเหล็กด้วย อย่าไว้ใจพวกมันครับ มันเก่ง <laughs> มันเก่ง ส่วนมากคนก็จะอ้วกแตกเพราะเซรามิกเนี่ยแหละ เพราะว่าถ้าเราวางแผนการเล่นมาดีๆเรามักจะไม่เสียไปกับ พวกตัวธรรมดาอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ ไม่ใช่พวกเรือบินผมพูดผิดพวกเรือบินมัน วางแผนดีๆอ่ะเราฆ่าได้ แต่ถ้าเราไม่พอในการฆ่าแปลว่า power ในการทำ damage ของเรามันไม่พอจริงๆ ปัญหามันคือตัวลูกของมัน ผมกังวลด่าน 90 แต่ผมเชื่อว่าวิสาผมเอาอยู่นะ มาแล้วด่าน 90 แต่ผมว่า 90 ไม่ยาก โอ้ ง่าย <laughs> ฆ่าตายอย่างรวดเร็วง่าย มันกลายเป็นเซรามิกจริงๆแล้วปัญหาชีวิตของทุกคนและทุกเกมเกือบจะทุกเกมจะต้องมีปัญหากับเซรามิก ไม่ครั้งสองครั้งแน่ๆผมเอา tier 5มาแล้วเพราะฉะนั้นการโจมตีของบูมแมรงจะดีมากและถ้าผมกด skill ปุ๊บนะโจมตีจะเร็วแบบ เร็วมหากาพย์เลยครับ โดยรวมดีต้องขอบคุณเรือดำน้ำด่านนี้จริงๆนะในช่วงแรกที่ทำให้เราสามารถจัดการกับพรางตัวหรือว่าบลูนธรรมดาได้แบบสบายใจ ผมเลยซื้อประกันชีวิตอย่างซูเปอร์มังกี้มาไว้บนนี้ได้ตั้งแต่แรกไง ด่าน 94 ต่อไปด่าน 95 ด่าน 95 ผู้เล่นใหม่มักจะแพ้ครับเพราะว่าเจอกับกองทัพ DDT แต่ว่าให้คิดเอาไว้ว่า DDT เนี่ย มันจะแพ้ทางการทำลายพังตัวกับการตีเหล็กได้ มี2ข้อนี้นะ ชนะเลย มันง่ายยิ่งกว่าโมแอปอีกครับ ที่จริงมันก็คือโมแอปนั่นแหละ HP มันเท่าโมแอปเลยนะมันเท่ากับเรือบินฟ้าเลยนะแต่มันเร็วครับ มันเร็วมากเท่านั้นเองนอกเหนือจากนั้นก็ ไม่มีอะไร <laughs> นอกเหนือจากความเร็วแล้วมันไม่มีอะไรเลยครับ แต่ถ้าบางคนแบบว่าเน้นการโจมตีพวกแบบเป็นลูกดอกซะส่วนใหญ่อย่างเงี้ยหรือมองไม่เห็นพรางตัวอย่างเงี้ยคุณจะทำอะไรมันไม่ได้เลย แล้วบวกกับความเร็วแบบนั้นอ่ะมันเร็วจนเราไม่มีวิธีไม่มีเวลาคิดเท่าไหร่97 บุมแรงเอ้ยตีได้ค่อนข้างดีเนี่ยพังเร็วมากผมยอมรับเลยว่าพังเร็วมาก ใช่ได้98เป็นหนึ่งในด่านที่ยากที่สุด ในการเล่นด่าน1ถึงด่าน100ผมต้องใช้ skill ช่วยหน่อยผมกลัวเซรามิก ใช้ perma charge ด้วย คือเกมนี้ผมไม่ได้กลัวอะไรสักเท่าไหร่นะผมมักจะกลัวแต่เซรามิกครับเหมือนอย่างเงี้ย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 โอเคได้ ไฟจุดด้วย จุดที่พื้นหน่อยๆผมกังวลอะเซรามิกมันน่ากลัวจริงๆนะทุกคน อย่าดูถูกเขาเอาผมใช้ skill โอ้ยผมกดผิด ผมนึกว่ามันอยู่ตรงกลาง ผมใช้ skill ของ Super Monkey ผมบางทีก็เพี้ยนเหมือนกันเนาะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ผม up ให้เกียรติเขาหน่อยแล้วกัน เขาใช้มาตั้งแต่ตาแรกผมใช้กับเขาไปเลย และข้อดีของสายนี้นะ คือเขาลด cooldown การใช้ skill ด้วย เพราะฉะนั้น skill ต่างๆของSuper Monkey เอ้ยหรืออะไรอย่างนี้เอ้ยอ่ะมันถูกลดลงไปครับ 20%นั่น100แล้วแต่สุดท้ายแล้วเริ่มมาผมเนี่ยใช้ skill เลยแล้วกัน เพื่อทำ damage ต่อเนื่อง ไฟเผาไป แล้วก็ขออนุญาตใช้ perma charge ครับ โอ้โห โอ้โห พังอย่างรวดเร็วนะ พังเร็วนะ แล้วก็จบเกมไปได้อย่างสวยงามอิสตามังกี้ Mortar Monkey 110เป็นไง คือต่อให้เราไม่มีการเงินนะครับ เราต้องจัดการการใช้เงินให้ดี เราต้องดูว่าทีมที่เขาให้เราเล่นเนี่ยใน Daily Challenge นั้นอ่ะ มันขาดอะไร ถ้าขาดพรางตัวเนี่ย ตัวไหนทำลายพรางตัวได้บ้าง หรือตัวไหนสามารถตีพรางตัวได้ด้วยตัวเองเนี่ย ผมมักจะแพ้เซรามิกจริงๆนั่นแหละ เซรามิกคือปัญหาชีวิต หาวิธีต่อสู้กับมันไว้ตลอดเวลาด้วยครับเนี่ยผมแพ้แล้วเนี่ย แต่ถ้าเราหนีก่อน เราจะไม่แพ้ครับ สวยงาม ประมาณนี้ก็คือเกมนี้เวลาเราเล่นอย่างที่ผมพูดไปขอย้ำอีกหนึ่งรอบแล้วกัน เราต้องหาตัวที่ป้องกันได้ครบทุกอย่าง ตัวที่ใดที่ผมเล่นบ่อยๆอ่ะตัวนั้นมักจะสามารถทำให้ต่อสู้ได้ทุกรูปแบบอย่างเช่น Dart Monkey อย่างเงี้ย คนเนี้ยเวลาเขาเป็น Crossbow Master เขาตีได้ทั้งเหล็กแล้วก็พรางตัวเพราะเขามีพรางตัวตรงนี้ หรือทำให้เขาเป็น Ultra Juggernaut เขาก็ตีได้ทั้งเหล็กแล้วก็พรางตัวเหมือนกันถ้าเราอัพคู่กับล่าง มันสังเกตง่ายครับ ผมเล่นตัวไหนบ่อยตัวนั้นนั่นแหละ Sniper Buccaneer จะมีความน่ารักบอกเหมือนกับ Sniper อยู่ก็คือว่าเขาตีทั้งเหล็กและพรางตัวได้ และเขาให้ตังค์ได้ด้วย ตัวนี้โกงสุดเลยเพราะว่าเราใช้เงินน้อยมากในการโจมตีทั้งพรางตัว ตัวเหล็ก ให้ตังค์ได้สวยสุด Sniper ตีเหล็กได้ ตีพรางตัวได้และให้ตังค์ได้ ไม่มีอะไรจะ perfect ไปกว่า combo ประมาณนี้แล้ว ส่วน Wizard ที่ผมชอบใช้หรือ Druid เนี่ย <laughs> เหมือนเดิม ตีเหล็กได้พรางตัวได้ต้องเป็น tier 5แต่มันก็ให้ตังค์ได้อีกด้วยชอบมาก อันนี้เหล็ก Hardthorn up แล้วตีเหล็กได้ อันนี้ up แล้วตีพรางตัวได้ ตัวเขาตีไม่เป็นนะ แต่หนามอะตีได้แล้วก็ถ้าสมมติว่าเงินเรามีเยอะมากจริงๆ Superstorm เขาไม่ได้เขียนนะ ว่าเขาตีพรางตัวได้ แต่มันโดนพรางตัวครับ มันจะทำให้เขาตีพรางตัวได้ <laughs> บาง skill มันไม่บอกนะ มันไม่บอกจริงๆ อย่างไอ้เจ้า Tack Shooter อะ Inferno Ring เนี่ย ไฟรอบๆตัวเขาอะตีพรางตัวไม่ได้นะ แต่ skill ที่มันโยนออกมาไปกระแทกใส่อะไอ้ลูกไฟที่โยนไปกระแทกใส่ อันนั้นโดนพรางตัวครับ มันไม่บอก ทดลองเอาเอง อะไรประมาณเนี้ย มันเยอะมันเยอะ แต่ก็ผมเชื่อว่าทุกคนเอาอยู่อ๋อ Spike Factory ตัวนี้มันวางไว้ที่พื้นยังไงก็พังตัวได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้น Super Mine คู่กับเจ้านี่พังตัวได้ครับดีมากด้วย ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมใช้บ่อยแล้วก็ ด่านไหนเงินที่มีเยอะแล้ว Banana Farm ครับ ใช้ให้เยอะๆ แล้วคุณจะรู้ว่าเราสามารถเอาเงินไปกระแทกหน้าศัตรูได้มากขนาดไหน ประมาณนั้นนั่นเองนะครับ โอเคครับทุกคนสำหรับการเล่นในครั้งนี้ก็น่าจะเพียงพอเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้กันอย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งครับ จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเอง ส่วนการเล่นในครั้งนี้ผมมาซานี่ก็ต้องขอขอบคุณในการรับชมนะครับ แล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม